สบายดี สบายดีเด้อหมดทุกคน มามื้อนี้มาเจอกับสาวติ๊กช่องสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว <laughs> เห็นบ่ทุกคน ตอนนี้ มื้อนี้สาวติ๊กสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่ง ไปซื้อเครื่องให้ลูกว่าซั่นซะ อยู่ห้างอันนี้แหละ ห้างอีหยัง เกียบีแม่นบ่ เพราะหยัง ทุกคนเห็นป้ายสีแดงเมื่อกี้บ่ เพราะว่ามันลดราคา 50% ຫັ້นแหละพุ้น พอแต่เข้ามาทุกคน เข้ามาในฮ้าน เป็นตาอยากหัว กะแม่นอยู่ มีป้าย 50% อยู่ทุกบ่อน แต่ว่ามันเป็นเครื่องฤดูร้อน <laughs> ก็คือว่าเพราะว่ามันกำลังสิเข้าอันฤดูอันยามหนาวทุกคน แล้วเขาเจ้าก็เลยเอาเสื้อผ้าฤดูร้อนแล้วมาลดราคา ຫັ້นแหละ สรุปรวมแล้วก็ โอ้ย ถืกเขาตั๋ว <laughs> เสื้อผ้ายามหนาวก็บ่ได้ลดราคาอิหยัง โอ้ย นั่นแหละ เป็นบิสเนสเนาะ เป็นธุรกิจนั่นแหละ แต่ก็โอเค อยู่ห้างนี้ละเป็นห้างเกียบี ละเป็นห้างที่สาวติ๊กมักมาซื้อทุกคน เบิ่งเนาะ เควินละมักที่สุดแล้ว เควินเป็นคนมักช้อปปิ้งที่สุด เห็นบ่ จับให้เมียละ <laughs> เลือกแล้วก็คือว่าแหละ อันสาวติ๊กเป็นคนที่แบบซื้อเสื้อผ้าบ่เป็นทุกคน ตอนนั้นมาอยู่ทำอิดแล้ว แล้วก็สาวติ๊กก็ให้เควินเป็นคนจัดการทุกอย่าง แล้วไปซื้อเสื้อผ้าก็ โอ๊ย เจ้าเลือกให้ข้อย เจ้าเลือกให้ข้อย เพราะว่าสาวติ๊กเชื่อเควินนะทุกคน เพราะว่าลาวฮู้จักแฟชั่นจั่งซี้นะ ลาวฮู้ว่า โอเค สาวติ๊กใส่แบบนี้แล้วคือจั่งซั้นจั่งซั้น เพราะว่าสาวติ๊กบ่ฮู้หยังเกี่ยวกับแฟชั่น เกี่ยวกับการแต่งตัวเนี่ย <laughs> สาวติ๊กก็มาแต่บ้านนอกทุกคนเอ้ย ก็เลยให้เควินจัดการ แล้วซุมื้อนี้ก็ หั้นแหละ ซุมื้อนี้ก็ฮู้ได้หน่อยหนึ่ง แต่ก็ว่าแหละ เห็นบ่ ก็ประมาณนี้ ลดราคา แต่ว่าสาวติ๊กละบ่ฝันทุกคน เพราะว่าอยู่โซนอันวัยรุ่นละ ประเภทส้งเอย ประเภทอันเสื้อเอยจั่งซี้นะ มันบ่มีไซส์ของสาวติ๊ก มันใหญ่ อันสาวติ๊กถ้าอยากได้ส้งล่ะ อยากได้ส้ง อยากได้เสื้อล่ะ ต้องไปอันอยู่ในโซนเด็กน้อยอายุประมาณ 13 14 จั่งซี้นะ 13 14 ปี โซนนี้เป็นโซนเด็กวัยรุ่น เควินยังบ่แล้ว สิอยากให้สาวติ๊กใส่อันนี้ <laughs> แล้วอธิบายเจ้าใส่อันนี้คือจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วสั่งเว้า <laughs> เห็นบ่ เควินถือว่าเป็นสามีสุดยอด แล้วก็เป็นพ่อสุดยอดทุกคน สาวติ๊กสิย้องผัวให้ทุกคนฟังอีกแล้ว <laughs> ก็มีผัวดีทุกคนก็ต้องย้องเขา ไผดีเฮาก็ว่าดีเนาะ สิเก็บไว้เฮ็ดหยัง เขาเจ้าก็สิภูมิใจที่เฮาย้องเขาทุกคน เพราะว่าสาวติ๊กเป็นคนที่แบบบ่มักย้องผัวอยู่ต่อหน้าเด้ทุกคน สาวติ๊กเป็นคนปากแข็งนะ <laughs> บ่ได้เป็นคนปากหวานนะทุกคน <laughs> เว้าอยู่วิดีโอสิสาวติ๊กเว้าจากใจแหละ แต่ว่าสาวติ๊กบ่มีละสิเว้าอยู่ต่อหน้าแล้ว โอ้ย เจ้าสุดยอดจั่งซั้นจั่งซี้ สาวติ๊กบ่เคย แต่สาวติ๊กมาเว้าสู่ทุกคนฟังสิ สาวติ๊กเว้าจากใจ เพราะว่ามันก็เขินเด้ทุกคน มันอยู่นำกันทุกมื้อแล้วทุกคน <laughs> มันเขินนะ ก่อนสิเว้าอันหยังหวานๆ เลยสาวติ๊กก็ส่วนหลายบ่ปากหวานนำผัว แต่ผัวละยอดตลอด ปากหวานตลอดกับเมีย แต่เมียบ่เคย แต่เควินเข้าใจอยู่ว่าอันสาวติ๊กละแบบ อิหยัง ว่า อิหยัง education ของเฮาแล้วกับเขามันบ่คือกัน ว่าซั่นซะ เติบโตมันบ่คือกัน เห็นบ่ จับได้แท้ๆ ได้ของสาวติ๊ก ได้เสื้อผ้าหนึ่งหั้นล่ะ <laughs> สิไปซอกซื้อเข็มขัดได้หั้น แน่ ตอนนี้กำลังสิย่างไปโซนเสื้อผ้าเด็กน้อย อันนี้เป็นโซนผู้ชาย สาวติ๊กบอกให้เควินเอา เพิ่นว่าบ่เอา ลูกเมียต้องมาก่อน ว่าซั่น เห็นบ่ สาวติ๊กจั่งว่าเควินเป็นผัวสุดยอด เป็นสามีสุดยอด <laughs> เควินเป็นสามีที่แบบว่าพร้อมบวกเพื่อเมียตลอดทุกคนเอ้ย เพิ่นเว้าถ้ามีคนมาเว้าบ่ดีกับเมียคอยระวัง สาวติ๊กอันใจฮ้อนล่ะทุกคน ซุมื้อนี้แบบเฮียนนำเควิน พอขี่รถอะสิละใจฮ้อนเนาะ แบบ <laughs> สาวติ๊กก็ใจฮ้อนนำ สาวติ๊กบ่มัก ก็คือเรื่อง เว้าแล้วมาละ เว้าเรื่องอันเอกสารสาวติ๊กซะ ตอนนี้สาวติ๊กกำลังอันอยู่ในช่วงวีซ่าหมดอายุ อยู่ในช่วงต่อวีซ่า นั่นแหละ เบิ่ง เควินอันอีกอาทิตย์หน้าบ่ลาวสิไปห้องการ ห้องการต่อวีซ่าทุกคน ห้องการ préfecture <laughs> เควินถามสาวติ๊กก่อน เจ้าสิไป เจ้าสิไปกับข้อย แต่ข้อยสิไป เจ้าสิอายได้ ว่าซั่น สาวติ๊กก็ถาม เป็นหยังต้องอาย โอ้ เพราะข้อยสิ <laughs> ฮ้ายเขา ข้อยสิเว้าทุกอย่าง แล้วข้อยสิเว้า เพราะว่าอันเควินฮู้ว่าสาวติ๊กบ่มัก บ่มักให้ลาวฮ้ายเวลาสาวติ๊กไปนำ <laughs> เลยโอเค เฮาจะไปเองซะซั่นนะ สาวติ๊กก็บ่ไป เพราะว่าทุกๆเทื่อก่อนสิไปไสแล้วฮู้ว่าสิมีปัญหา เพราะว่าเควินฮู้ว่าสาวติ๊กบ่มัก เป็นคนบ่มักซอกปัญหา บ่มักแบบ บ่มักให้ลาวฮ้ายจั่งซี้นะ สาวติ๊กบ่มัก สาวติ๊กอาย เว้าง่ายๆ <laughs> เห็นบ่ ตอนนี้เลือกเสื้อผ้าให้ลูกชาย ลูกชายสาวติ๊กก็ไปจับ เบเบ้ เบเบ้ ว่าซั่น ก็คือว่าแหละ เรื่องอันเสื้อผ้าลูกนี่ ต้องแบบแพงปานใดก็ซื้อทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดลูกมาแล้วเด้ เฮาต้องแบบเทคแคร์เขาให้มันดีว่าซั่นซะ สาวติ๊กก็บ่ได้หมายความว่าต้องใส่เสื้อผ้าใหม่ตลอดดอกทุกคน แต่ว่าเทคแคร์ให้มันดี เฮามีเงินแบบน้อยหนึ่งจั่งซี้ทุกคน แบบซื้อเสื้อผ้าลูกมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาจนดอกทุกคน เฮ็ดเลยเยอะ เทคแคร์ อันใดเฮาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ด อันใดที่เฮาเฮ็ดได้ว่าซั่นซะ แต่ว่าอันบ้านสาวติ๊กมีกฎเหล็กทุกคน เสื้อผ้าลูกชายสาวติ๊ก อันให้เควินจัดการ เພາະວ່າສາວຕິກບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບແຟຊັ່ນຜູ້ຊາຍ. ແຕ່ວ່າສາວຕິກຊິບອກເຄວິນວ່າ ໂອເຄ ຕອນນີ້ມີລູກສາວລະ ເລື່ອງເສື້ອຜ້າອັນລູກສາວລະ ສາວຕິກຊິເປັນຄົນຈັດການ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງມາຫຍຸ້ງ ວ່າຊັ້ນລະ. <laughs> ຂໍ້ຕົກລົງຂອງພໍ່ແມ່. <laughs> ເຫັນບໍ່? ໄປລອງເອົາເສື້ອຜ້າ. ອັນນີ້ເປັນໂຊນເສື້ອຜ້າອັນເດັກຜູ້ຊາຍຢູ່ທາງນີ້ ແລ້ວກະເສື້ອຜ້າເດັກຜູ້ຍິງຢູ່ທາງເທິງ. ແຕ່ວ່າເປັນອັນເດັກປະມານ 3-4 ປີວ່າຊັ້ນຊະ ໂຊນບ່ອນນີ້. ເຫັນບໍ່? ໜ້າຮັກໄດ໋ລະ ໜ້າຮັກ. <laughs> ເຄວິນລະມັກອັນຊື້ແບບນີ້ນະ ລາວມັກອັນຊື້ແບບມັນ ເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນເຊັດລະທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າມັກໃສ່ຫຸ່ນ. ທຸກໆເທື່ອທີ່ລາວໄປຊື້ຫາສາວຕິກຄືກັນ ລາວຊິມັກອັນເບິ່ງຢູ່ຫຸ່ນລະ ເຂົາເຈົ້າໂຊໃສ່ຫຸ່ນລະແບບມັນງາມຊີ້ນະ <laughs> ລາວມັກເລືອກເອົາແບບນັ້ນເລີຍ. ກໍຄືວ່າຊື້ໃຫ້ລູກໃຫ້ເມຍລະແພງເທົ່າໃດເພິ່ນບໍ່ສົນ ເພິ່ນວ່າລູກເມຍຕ້ອງມາກ່ອນວ່າຊັ້ນ. ລາວລະໃສ່ຫຍັງກໍໄດ້. ເຄວິນລະມັກໄປຊື້ ມັກໄປເອົາເສື້ອຜ້າຢູ່ອັນບ່ອນຟຣີລະມາໃສ່ຕະຫຼອດ ແຕ່ວ່າລູກເມຍລະເພິ່ນຕ້ອງຊື້ໃຫ້. <laughs> ຍ້ອງຜົວ ຍ້ອງຜົວ ໂປຣໂມດຜົວນະ. <laughs> ກໍຄືວ່າລູກຊາຍສາວຕິກຕັ້ງແຕ່ຕອນ 1 ປີ ຫຼືວ່າມັນເປັນທຳມະດາບໍ່ທຸກຄົນ ເດັກອັນອາຍຸ 1 ປີຫາ 2-3 ປີ ຫາ 3 ປີຊີ້ ແບບເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. ແບບລູກຊາຍສາວຕິກຊື້ເສື້ອຜ້າຕັ້ງແຕ່ຕອນ 1 ປີປາຍພຸ້ນນະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ອີກ. ໂອເຄ ກໍຊື້ແບບເສື້ອຜ້າລະດູຮ້ອນ ເສື້ອຜ້າຊັມເມີ ແຕ່ມັນບໍ່ໄດ້ແພງຫຼາຍທຸກຄົນ. ເສື້ອຜ້າຊັມເມີມັນຖືກ ໂຕລະ 4-5 ຢູໂຣຊີ້ ລະ 1-2 ຢູໂຣຊີ້ນະ ເສື້ອແຂນສັ້ນ. ເພາະວ່າຊັມເມີໃສ່ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ໃສ່ເສື້ອຜ້າສະບາຍໆ. ສາວຕິກຈື່ວ່າມັນປີໜຶ່ງບໍ ບໍ່ໄດ້ຊື້ອັນ ປີໜຶ່ງປີປາຍລະບໍ່ໄດ້ຊື້ອັນເສື້ອຜ້າໃຫ້ລູກ ເສື້ອຜ້າລະດູໜາວ ເພາະວ່າອັນເດັກເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. 1 ປີຫາ 3 ປີບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ ໃສ່ເສື້ອຜ້າເກົ່າ 2 ປີແລ້ວໃສ່ເສື້ອຜ້າເກົ່າ. ແຕ່ວ່າລູກສາວສາວຕິກລະ ໂອ້ຍ ໃນໃຈສາວຕິກບໍ່ມັກຢູ່ ແຕ່ວ່າຈຳເປັນທຸກຄົນ. ລູກສາວສາວຕິກໃສ່ເສື້ອຜ້າແບບເສື້ອຜ້າຂອງລູກ ອັນຂອງຫຼານສາວຕິກນະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ຫັ້ນແຫຼະ ແບບລູກສາວຂອງລູກຂອງຜົວ ວ່າຊັ້ນຊະ. ກໍເປັນຫຼານສາວຕິກເນາະ ກໍຈຳເປັນ ເຂົາຈະເອົາມາໃຫ້ກໍໄດ້ໃສ່ ເພາະວ່າໃສ່ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບລົງເຟສ ຖ້າເຂົາເຈົ້າຮູ້ວ່າສາວຕິກບໍ່ໄດ້ລັງກຽດຈັ່ງຊີ້ນະ. <laughs> ແຕ່ໃຈສາວຕິກບໍ່ມັກ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍທຳມະດາແຫຼະໃສ່ ເພາະວ່າສາວຕິກເປັນຈັ່ງຊັ້ນລະ. ສາວຕິກກັບເຄວິນໃສ່ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າລູກລະ ສາວຕິກຖືອະຄະຕິທີ່ວ່າ ໂອເຄ ເຮົາເຮັດເຂົາມາລະ ເຮົາຕ້ອງເຮັດ ເຮົາຕ້ອງເທກແຄເຂົາໃຫ້ມັນດີ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ແຕ່ສາວຕິກກໍບໍ່ໄດ້ຄວາມວ່າ ໂອເຄ ເທກແຄລູກລະ ເທກແຄລູກຕ້ອງໃສ່ເສື້ອຜ້າໃໝ່ຕະຫຼອດ ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຈັ່ງຊັ້ນດອກ. ຫັ້ນແຫຼະ ກໍເມື່ອກີ້ຮ້າຍກັນເດ້ທຸກຄົນ. ເຄວິນບອກສາວຕິກໄປຈ່າຍເງິນ ສາວຕິກລະບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກ ລະເຄວິນວ່າເຈົ້າຕ້ອງຮຽນ ເຈົ້າຕ້ອງຮຽນ ແຕ່ວ່າເຄວິນລະເວົ້າໃສ່ຕໍ່ໜ້າຫຼາຍຄົນ ເວົ້າເປັນພາສາຝຣັ່ງເສດ ສາວຕິກລະຮ້າຍ ສາວຕິກອອກມານອກຊະ ຟຶດໆມາຊະ. ສາວຕິກບໍ່ມັກຈ່າຍເງິນ.
ເບິ່ງຜູ້ສາວນ້ອຍລົມເມື່ອກີ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງ ເຫັນບໍ່ ໜ້າແດງ ເຫັນບໍ່ ໜ້າແດງ ໄຫ້ບໍ່ນະ ລົມຟຶບວ່າຊີ້. ຖ້າພໍ່ເພິ່ນຈ່າຍເงิນມາຢູ່ນອກ ຖ້າລູກຮ້ອງວາກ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 . ມາເບິ່ງຊື່ໆດອກ ມາຫຼິ້ນຊື່ໆ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫຍັງດອກ. ຜູ້ສາວນ້ອຍ ໂອ້ ປີຈົງ <laughs> ເປັນຕາສົງສານເພິ່ນໄຫ້ເມື່ອກີ້. ກຳລັງໜາວທຸກຄົນ ລົມໜາວມາເນາະ. ກຸກູ ຕັ້ງແຕ່ພາກັນມາ ຕັ້ງແຕ່ບາຍອນພີ້ລະ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ. ໄດ້ກັບໄປຫ້າງໃກ້ໆບ້ານຄືເກົ່າຫັ້ນລະ ເພາະວ່າມາໄກແລ້ວມັນຊື້ອີ່ຫຍັງບໍ່ໄດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກດອກ ແຕ່ວ່າແບບມາພີ້ແລ້ວມັນລົດຕິດຈັ່ງຊີ້ນະ ຢາກໄປທາງທຳມະດາ. ນັ້ນແຫຼະ ຍັງຈ່າຍເງິນບໍ່ແລ້ວ. ກຸກູ ເບິ່ງເຫັນອັນແກ້ມແດງອ່ອງຕອງ ຫຼົ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຖ້າເຄວິນໄປຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເອເຊຍ ສາວຕິກບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປ ຢ້ານມັນອົດໃຈບໍ່ໄຫວ ເສຍເງິນ ເພາະວ່າຖ້າເຂົ້າໄປແລ້ວໄດ້ເອົາຫຼາຍ <laughs> ມັນແບບ ມັນເບຣກບໍ່ຢູ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ກັບບ້ານເນາະ ກໍເວົ້າກັບແມ່ດຽວ ກັບບ້ານອັນນີ້. ຄົນລູກສາວນອນແລ້ວເດ້.